สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ วันนี้มาพบกับครูอาร์มอีกแล้วนะครับ ในวิชาสังคมศึกษาเหมือนเดิมนะครับ ในรายวิชาพระพุทธนะครับเมื่อวานเราเรียนในเรื่อง ความสำคัญของศาสนาไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเข้าเนื้อหาเรื่องพุทธประวัตินะครับ พุทธประวัติก็คือประวัติของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ นักเรียน ซึ่งวันนี้ครูจะมาเล่าประวัติของ พระพุทธเจ้าให้นักเรียนฟังนะครับ ครูจะเล่าประวัติของพระพุทธเจ้าตั้งแต่ประสูตินะครับ ประสูติแปลว่าเกิด ตั้งแต่ประสูติไปจนถึง ออกผนวชนะครับ ออกผนวชก็คือการบวชนะครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าประวัติของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดา ของศาสนาพุทธเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับนักเรียน ก่อนอื่นนะครับนักเรียนมาดู สไลด์นี้นะครับ ก็คือ พระนามนะครับของพระบิดาของพระพุทธเจ้านะครับ ชื่อว่าพระเจ้าสุทโธทนะนะครับ และพระมารดาของพระพุทธเจ้า ชื่อว่าพระนางสิริมหามายานะครับ สถานที่ประสูติก็คือประสูติใต้ต้นสาละสวนลุมพินีวัน วันที่ประสูติขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะครับ อันนี้คือประวัติของ บิดามารดาของพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็วันประสูติสถานที่ประสูตินะครับ ต่อไป มาดูรายละเอียดนะครับว่า มี ประวัติมีอะไรอีกบ้างนะครับ เป็นการสรุปพุทธประวัตินะครับของพระพุทธเจ้านะครับ ครูจะทำให้ดูเป็นไทม์ไลน์นะครับ เพื่อที่จะได้ง่าย นะครับ ดูง่ายนะครับ นักเรียนดูนะครับว่า วันประสูติของพระพุทธเจ้านะครับ ตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะครับ วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 พระพุทธเจ้านะครับ ประสูติที่ ใต้ต้นสาละใช่ไหมครับ ระหว่างทางที่จะไปกรุงเทวทหะของพระนางสิริมหามายาแต่ระหว่างทางเกิด ปวดพระครรภ์นะครับ ก็คือ ปวด ท้องคลอดนั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไปเมื่อประสูติแล้วพระพุทธเจ้านักเรียนจะเห็นได้จากรูปภาพนะครับ ด้านบน ประสูติแล้วเดินได้7 ก้าวนะครับนักเรียน เดินได้7 ก้าว ต่อไปนะครับ เมื่อประสูติได้5 วันนะครับ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะได้เข้าพิธีขนานพระนาม นะครับ แล้วก็ทำนายพระลักษณะนะครับ พิธีนี้นะครับครูจะเล่านักเรียนฟังว่า พราหมณ์นะครับ ได้ขนานพระนามว่าสิทธัตถะนะครับ ซึ่งแปลว่าสมปรารถนา ทีนี้ พราหมณ์ก็ได้ทำนายนะครับ พระลักษณะ นะพระลักษณะของพระพุทธเจ้านะครับ พราหมณ์ทำนายว่ามี2ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกเขาทำนายว่า ถ้าเป็นกษัตริย์จะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับแต่มีพราหมณ์อยู่หนึ่งคนนะครับ ทำนายนะครับก็คือโกณฑัญญะทำนายว่าถ้าพระพุทธเจ้านะครับ ออกผนวดหรือว่าบวชเนี่ยจะได้เป็นศาสดาเอกของโลกนะครับ อันนี้คือเมื่อ ช่วง5วันนะครับประสูติได้5วันต่อไปประสูติได้7วันนะครับ พระมารดาของ พระพุทธเจ้านะครับก็คือพระมารดา พระนางสิริมหามายานะครับได้สิ้นพระชนนะครับ สิ้นพระชนถ้าแปลก็คือ แปลเป็นภาษาง่ายๆก็คือตายนั่นเองนะครับพระมารดาของพระพุทธเจ้าก็ได้สิ้นพระชนนะครับ ต่อไปนะครับขณะ พระชน มายุ7พรรษานะครับ เมื่อพระชนมายุ7พรรษาหรือได้7ปีนะครับพระพุทธเจ้านะครับเข้าศึกษาศิลปวิทยาใน กับสำนักของครูวิศวามิตรนะครับ ต่อไปเมื่ออายุได้15ปีนะครับ15ปีหรือว่า15พรรษา ทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงพิมพาหรือยโสธรานะครับเรียกได้2ชื่อนะครับเจ้าหญิงพิมพาก็ได้หรือยโสธราก็ได้นะครับ เมื่อพระชนมายุได้29พรรษานะครับ พระนางยโสธรา นะครับประสูติพระโอรสพระนามว่าราหุลนะครับ และเจ้าชายสิทธัตถะในคืนเดียวกันที่ ราหุลลูกของพระพุทธเจ้าลูกของเจ้าชายสิทธัตถะกับพระนางยโสธราเนี่ยประสูติ เจ้าชายสิทธัตถะก็ได้เสด็จออกผนวดในคืนนั้นเลยนะครับ ทีนี้ออกผนวดยังไงบ้างมาชมกันนะครับ เหตุการณ์ที่ คือจะเล่าให้ฟังก่อนว่าเหตุการณ์ที่ พระพุทธเจ้าได้ตัดสินใจออกผนวดก็คือเขาเห็นเทวทูตสี่นะครับเทวทูตสี่ได้แก่คนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็สมณะ นะครับสี่อย่างนี้ก็คือสมณะนักเรียนสมณะคือนักบวชนะครับ ท่านเห็นแล้วว่ามีอาการสงบนะครับ ท่านก็เลยไป เมื่อเห็นสี่อย่างนี้นะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยตั้งแต่เกิดนะครับจนอายุ29เนี่ยไม่เคยเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็สมณะเลยนะครับนักเรียน พอ เสด็จออกประพาสเมืองเนี่ยเขาเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็ สมณะ เขาเลยคิดว่า คนทุกคนเนี่ยเกิดมาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนะครับเขาก็เลยหาทางพ้นทุกข์นะครับหาทางพ้นทุกข์โดยการอะไรครับนักเรียน โดยการออกผนวดนะครับโดยการออกไปผนวดนั่นเอง เห็นไหมครับว่าพอเห็นเทวทูตสี่นะครับ พระองค์ก็ คิดว่าจะ หาทางทำให้พ้นทุกข์ก็คือการออกผนวชนะครับ หรือเรียกว่าถือเพศสมณะนะครับ คืนนั้นที่ออกไปผนวชนะครับ ม้าที่ประทับไปนะครับ ก็คือชื่อว่าม้ากันทกะนะครับ แล้วก็เสด็จไปยังที่สถานที่ผนวชก็คือริมฝั่งแม่น้ำอโนมานะครับ ผู้ที่ตามเสด็จออกไปด้วยในคืนนั้นก็คือนายฉันนะนะครับคนเลี้ยงม้านั่นเองนะครับนักเรียน อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ ตั้งแต่ประสูติจนถึง ออกผนวชนะครับ วันนี้เรียนถึงเรื่องนี้นะครับ ถึงออกผนวชหลังจากนั้นเราจะมาเรียน ต่อนะครับ ระหว่างที่ บวชนะครับ บวชเป็นพระจนถึงการตรัสรู้แล้วก็การประกาศธรรมต่อไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวนักเรียนนะครับ ดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนักเรียนก็ทำใบงานนะครับ ที่ครู แจกไปให้เมื่อวานนะครับ ถ้าใคร ยังไม่ได้มารับใบงานนะครับ ให้นักเรียนทำลงไปในสมุดของนักเรียนนะครับ ที่ครูแจกที่นักเรียนมีอยู่นะครับ นักเรียน วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ ทำเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูดูด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ตรวจนะครับ แล้วก็เช็คเวลาเรียนให้กับนักเรียนนะครับ วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็มาต่อวันหลังอีกนะครับ นักเรียนครับ สวัสดีครับ